สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกกันว่าวันนี้เราจะขอฝึก Wheel Pose โดยการใช้ Wheel ช่วยนะคะสำหรับคนที่บางทีอาจจะ ขึ้นลำบากตั้งแต่ ตัวเราลงที่พื้นเนาะอันนี้มันก็จะช่วยด้วยการ ให้หลังของเราได้วางลงที่บล็อกก่อน แล้วก็ใช้แรงจากแขนเล็กน้อยในการดันตัวเองขึ้นมานะคะอ่ะลองฝึกกันดู อืม ใช้ box ด้วยนะ นอกจากวิวแล้วยังใช้บล็อก ใช้บล็อกล็อกเอาไว้กันเลื่อนนะคะ นิดนึงก่อน อ่า เราจะเซตตำแหน่งค่ะ นั่ง อ่า ให้หลังของเราเนาะ สัมผัสไปที่วิว อ่า สองมือค่ะ วางไว้ข้างลำตัวก่อนนะ รอบนี้ขอยืดหลังก่อนเนาะ จากนั้นค่ะ เท้ากดลงไปที่พื้นเนาะ แล้วค่อยๆค่ะดันสะโพกขึ้น ยกแขนสองข้างข้ามศีรษะ หายใจออกค่ะ กลับลงมา วางก้นลงพื้น วาดแขนกลับลงมา ทำซ้ำแบบนี้นะคะ ขออีกสามรอบ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกแขน ดันสะโพกขึ้น จนหลังมือเราแตะที่พื้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆ หย่อนก้น ลดมือกลับมาข้างลำตัว อ่ากระเถิบเท้าเข้ามาได้นะคะ หาองศาของเราที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเราออกแรงเท้ากดพื้น เพื่อที่จะดันสะโพกยกหน้าผากขึ้นมาได้ อ่าอีกสองรอบค่ะ หายใจเข้า เท้ากดค่ะ ยกสะโพก หลังมือแตะพื้นไว้ ทิ้งศีรษะได้ หายใจออกค่ะ ค่อยๆยกแขนกลับมา หย่อนก้นกลับลงไปช้าๆ รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกขึ้น ยืด อ่า แล้วค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะ มือหลังมือที่แตะพื้น ขยับมา วางฝ่ามือลงไปที่พื้น อ่า บีบข้อศอกเข้ามานิดนึง จากนั้นขยับเท้าค่ะ เข้ามาหนึ่งฝ่าเท้า หลังของเรานะคะ สะบักของเรากดลงไปที่วิวแล้ว เท้ากดแน่นหายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกค่ะ มือกดพื้น บีบสะบัก ยืดแขน ยกขึ้น หายใจ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ จากนั้นค่ะ ดันลำตัวไปด้านหน้า พยายามยืดขาให้ตึงไว้ หายใจ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หย่อน แล้วค่อยๆช้าๆค่ะ ให้หลังของเราแตะไว้ที่วิวเหมือนกับท่าเริ่มของเรา แล้วค่อยๆค่ะ ยกกลับขึ้น หายใจเข้าแล้วหายใจออกกลับลงมา ช้าๆ จากตรงนี้ค่ะ ค่อยๆ ยืดขาสองข้างตึงไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ ยกแขนขึ้นมือจับวิวได้ หายใจออกค่ะ มือสองข้างไปด้านหน้า ค่อยๆเดินวิวไป พับตัวลง ห้าลมหายใจค่ะ สี่ สาม สอง และ หนึ่งค่ะ ช้าๆ กลับขึ้นมา เป็นยังไงบ้างคะ ค่อยๆฝึกนะคะ วอร์มจนรู้สึกว่าหลังของเรามีการขยับได้แล้ว แล้วก็ให้หลังมือของเราแตะลงไปที่พื้นด้านบนเหนือศีรษะก่อน นะคะ อาจจะมากกว่าห้ารอบอย่างที่ครูแนะนำ ครูนำแค่ประมาณ สี่ถึงห้า รอบ แต่นักเรียนนะคะอาจจะขยับให้มากกว่า เนาะ ให้มันเกิดการขยับเขยื้อน หัวไหล่ แขน แล้วก็สะโพก แล้วก็ใช้ขาด้วยนะคะ ทำขึ้นลงขึ้นลงสักสิบรอบก็ได้ แล้วค่อยๆวางฝ่ามือ พอวางฝ่ามือได้เรากดฝ่ามือแน่น อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือฝ่าเท้าก็ต้องกดแน่นด้วย แล้วค่อยๆค่ะ ดันสะโพก ดันหน้าขาขึ้นไป นะคะ พออยู่ในท่าได้ หายใจให้สะดวก จากนั้นค่ะเราค่อยๆดันลำตัวไปด้านหน้าขึ้น ใช้สะบักในการบีบนะคะ แล้วค่อยๆยืดขาให้ตึง นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ลองฝึกกัน ค่อยๆทำนะคะ เท่าที่เราไหว วันนี้สวัสดีค่ะ